สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโซดา Channel วันอีกแล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมทริคง่ายๆ สูตรง่ายๆ มาให้เพื่อนๆนะคะ คือวันนี้แอดจะมาบอกว่า แอดไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าทริคและก็สูตรที่นำมาลงเนี่ยเป็นแค่การสังเกตเลขการดูเลขการเก็บสถิติการเดินของเขานะคะ จากที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆ ไปลองปรับใช้กันดูนะคะ ตามความชอบและตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะคะ บางคนบอกไม่เอาหรอก ฉันไม่ชอบล่าหรอก นู่นนี่นั่นนะคะ ฉันชอบเลข2ตัวที่แอดวางมากกว่า เดี๋ยวฉันเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ อย่าเอาความชอบของเราเนี่ยไปยัดเยียดให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าปล่อยให้คนอื่นเอาความชอบของเขาเนี่ยมายัดเยียดให้กับตัวเราเช่นกันนะคะ หากเราชอบสิ่งไหนนะคะ แล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ชอบไปเถอะนะคะ ชอบไปทำไป เพราะมันคือความสุขของเรานะคะ เรากำหนดเองได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดนะคะ แต่ขอให้เราทำให้ดีที่สุด ในจุดที่เราเลือกยืนนะคะ มาเข้าเรื่องทริคของเราดีกว่านะคะ ทริคเราวันนี้ง่ายๆเช่นเคยนะคะ ให้เราสังเกตเลข 6 นะคะ เลข 6 มาหลักร้อยนะคะ ให้เราล่า4นะคะ ผลจะมาภายใน 3-4 รอบนะคะ ให้เราเตรียมสเต็ปการเล่นให้ดีๆนะคะ แล้วก็ดูแนวทางของเลขก่อน ว่าเลขชุดที่เราจะล่าเนี่ยมันหายไปนานไหม มันเดินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องสังเกตหลายๆทางนะคะ วันนี้เรามาดูผลของวันที่ 25 เมษายน 2020 นะคะ แอดใช้ของ Lotto VIP นะคะ ทริคของเราคือ 6 มาร้อยล่า 4 นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ รอบที่ 14 นะคะ 675 นะคะ 6 มาหลักร้อยล่า 4 นะคะ ผลออก 06433 รอบแรกนะคะ รอบที่ 17 นะคะ 630 นะคะ 6 มาหลักร้อยล่า 4ผลมารอบที่ 2 นะคะ 48767 นะคะ รอบที่ 26 นะคะ 66547 นะคะ ผลออก 87044 นะคะ ผลมารอบแรกนะ รอบที่ 39 นะคะ 609 นะคะ ล่า4นะ ผลมารอบที่เท่าไหร่ มารอบที่ 4 นะคะ 40730 วิ่งบนรูดล่างนะคะ รอบที่ 46 นะคะ 600 นะคะ ผลออก 91475 นะคะ ผลมารอบแรกนะ อันนี้คือรอบล่าสุดที่แอดอัดคลิปนะคะ เราย้อนดูของ Lotto VIP วันที่ 24 นะคะ 24 รอบที่ 8 นะคะ 665 นะคะ 6 มาหลักร้อยล่า 4 ผลออกรอบแรกนะคะ 18094 นะคะ รอบที่ 11 นะคะ 627 นะคะ ล่า 4 นะ 1 2 มารอบที่ 3 แล้วมายังไงคะ มาให้หัวใจพองโตนะคะ มาเด้งนะคะ เคฟูนะ รอบที่ 22 นะคะ 690 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบแรกนะคะ 48927 ค่ะ รอบที่ 27 นะคะ 633 นะคะ ล่า 4 นะคะ ผลมา 59424 นะคะ อันนี้ก็เคฟูนะคะ เด้งนะคะ รอบที่ 78 นะคะ 638 นะคะ ล่า 4 นะ อันนี้หายไปไหม อันนี้หลุด 1 2 3 4 5 หลุดไปรอบที่ 6 นะคะ อันนี้ท้ายๆแล้วเนาะ เรามาดูผลของห้องรวยนะคะ วันที่ 25 เมษายนนะคะ ว่าทริคนี้จะใช้ได้ไหม เพราะบางคนก็สงสัยว่าเราเล่นของเว็บนี้เว็บนี้ ทริคนั้นทริคนี้จะใช้ด้วยกันได้ไหม แอดก็เลยเทียบให้ดูเลยนะคะ จะได้เป็นตัวในการตัดสินใจในการเลือกเล่นนะคะ ในการเลือกนำไปใช้นะคะ รอบที่ 5 นะคะ 683 นะคะ 6 มาหลักร้อยนะคะ ล่า 4 นะ 1 2 3 ผลมารอบที่ 4 นะคะ 44807 ค่ะ รอบที่ 12 นะคะ 609 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบที่ 2 นะคะ ผล 27294 ค่ะ ย้อนดู 1 วันนะคะ วันที่ 24 นะคะ ห้องรวยนะ รอบที่ 11 นะคะ 624 นะคะ ล่า 4 ผลออก 48592 ค่ะ แล้วก็รอบติดกันเลยนะคะ รอบ 13 นะคะ 646 นะคะ 6 มาหลักร้อยล่า 4 ผลออกมารอบแรกนะคะ 48933 ค่ะ รอบที่ 24 นะคะ 697 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบที่ 2 นะคะ 39142 ค่ะ รอบที่ 32 นะคะ 682 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบที่ 3 นะคะ ผล 53614 ค่ะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ รอบที่ 49 นะคะ 654 นะคะ ล่า 4 เนาะ ผลมารอบแรกนะคะ 12114 ค่ะ รอบที่ 60 นะคะ 626 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 70784 รอบที่ 63 นะคะ 668 นะคะ ล่า 4 นะ ผลออกรอบที่ 2 25482 ค่ะ รอบที่ 66 6 มาหลักร้อย 61250 ล่า 4 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 91947 ค่ะ เรามาดู หวยฟ้านะคะ วันที่ 25 เมษายน 2020 นะคะ ทิกเรา 6 หลักร้อยนะคะ 6 หลักร้อยล่า 4 นะ รอบที่ 14 นะคะ 606 นะคะ ล่า 4 มารอบที่ 3 นะคะ 24556 ค่ะ รอบที่ 32 นะคะ 644 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบที่ 2 นะคะ 98400 ค่ะ เรามาดูผลของ VIP นะคะ ห้อง VIP นะ รอบแรกนะ 685 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบแรก 24069 ค่ะ รอบที่ 9 นะคะ 627 6 มาร้อยนะคะ ล่า 4 ผลออก 77643 นะคะ มารอบแรกนะ รอบที่ 12 680 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบแรกเช่นกันนะคะ 854 ค่ะ รอบที่ 23 นะคะ 673 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบที่ 4 นะคะ แล้วก็ มาช้าแต่มานะนะคะ มาแบบว่า เคฟูนะคะ หัวใจพองโตนะคะ มาเด้งนะบนล่างนะคะ รอบที่ 30 นะคะ 617 ล่า 4 นะคะ ผลออกรอบที่ 2 74777 นะคะ ย้อนดูอีก 1 วันค่ะ วันที่ 24 นะคะ ห้องธรรมดานะคะ ฟ้าธรรมดานะ 618 นะคะ ผลออก 44950 รอบแรกนะคะ รอบที่ 4 661 นะคะ ตาม 4 นะ ผลมารอบที่ 3 ค่ะ 15041 นะคะ รอบที่ 13 นะคะ 651 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 25914 ค่ะ รอบที่ 28 นะคะ 651 นะคะ ผลมารอบที่ 2 09405 นะคะ รอบที่ 37 นะคะ 672 นะคะ ล่า4นะ 1 2 3 มารอบที่ 41 นะคะ 40736 นะคะ รอบที่ 42 669 นะคะ ผลมารอบที่ 1 นะคะ 85243 ค่ะ รอบที่ 45 690 นะคะ มาผลมารอบที่ 3 ผลออก 5 ผลออก 95340 ค่ะ เลขเยอะมึนเลขนิดหนึ่ง รอบที่ 66 นะคะ 661 ล่า 4 อันนี้ 1 2 3 4 หลุดไปรอบที่ 5 นะคะ จะเห็นว่า 6 มาร้อยยาวเลยนะคะ 3 ตัวนะคะ รอบที่ 77 นะคะ 693 ล่า 4 นะคะ อันนี้มารอบที่ 2 นะคะ เคฟูค่ะ เด้งนะคะ บนล่างนะ รอบที่ 83 นะคะ 667 นะคะ ล่า 4 นะ ผลออกมารอบที่ 3 นะคะ 24475 ค่ะ เรามาดูห้อง VIP นะคะ ฟ้า VIP นะ 6 มาหลักร้อยนะคะ ล่า 4 นะ รอบที่ 9 นะคะ 651 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 52254 ค่ะ รอบที่ 11 นะคะ 602 นะคะ ล่า 4 นะคะ มารอบที่ 2 ผลมา 46224 นะคะ เคฟูนะคะ หัวใจพองโตนะคะ เด้งนะคะ บนล่างนะ หมดหรือยัง 6 มาหลักร้อย รอบที่ 58 นะคะ 6 มาหลักร้อย 630 นะคะ ล่า 4 นะคะ ผลมารอบ 2 นะคะ 26541 ค่ะ รอบที่ 65 นะคะ 618 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 40782 ค่ะ รอบที่ 69 นะคะ 665 นะคะ ล่า 4 ผลมารอบแรก 64808 นะคะ รอบนี้มี 6 หลักร้อยนะคะ ล่าต่อได้นะคะ ไม่ผิดกติกานะ ผลออกรอบแรกนะคะ 44651 ค่ะ รอบที่ 87 นะคะ 87 6 มาหลักร้อยนะคะ ผลออกรอบที่ 88 นะคะ 89340 นะคะ เรามาดูห้องเจษฎาเป็ดนะคะ ห้องธรรมดานะ 6 มาร้อยล่า 4 นะคะ ลองดูใช้ได้ไหมนะคะ รอบที่ 13 นะคะ 635 นะคะ ล่า 4 นะ ผลออกมารอบที่ 2 นะคะ 96465 นะคะ รอบที่36ค่ะ6 8 5 9 6นะคะล่า4 1 2 3 4อันนี้หลุดนะคะหลุดไปรอบที่5นะคะ อันนี้ล่าสุดนะคะดูห้อง VIP นะคะ7 VIP นะคะ รอบที่11นะคะ6 8 4นะคะล่า4อันนี้ผลมารอบแรกนะคะ0 3 4 4 1อันนี้เคฟูนะคะหัวใจพองโตนะคะเด้งนะคะบนล่าง รอบที่15นะคะ6 2 7นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ3 7 9 4 9ค่ะ รอบที่29นะคะ6 8 2นะคะล่า4นะมารอบที่4นะคะ7 1 5 2 4ค่ะ ย้อนดูให้อีก1วันนะคะเจษดานะคะเจษดาห้องธรรมดาก่อนนะ รอบที่10นะคะ655นะคะล่า4นะ874นะคะมารอบแรกค่ะ รอบที่41นะคะ647นะคะล่า4ผลมารอบที่2นะคะ85947ค่ะ รอบที่45 659นะคะล่า4นะมารอบที่2ค่ะ32841รอบที่48นะคะ648นะคะล่า4นะ1 2 3 4อันนี้หลุดนะคะมารอบที่5นะคะ653นะคะผลมารอบแรกนะคะ244ค่ะ67นะคะรอบที่67 665นะคะ6มาหลักร้อยนะคะล่า4นะ มารอบที่3นะคะ54965นะคะ รอบที่83นะคะตอง6นะคะล่า4นะมารอบที่3นะคะ95458นะคะ รอบที่87นะคะ693256มาหลักร้อยนะคะล่า4นะผลออกรอบที่88รอบแรกนะคะ74130ค่ะ ไปดูห้องเจษฎาเบ็ด VIP นะคะ รอบที่8นะคะ624ล่า4นะคะออก84672รอบแรกค่ะ รอบที่13 649นะคะล่า4อันนี้มาไหมอันนี้หลุดนะคะ รอบที่20นะคะ631นะคะล่า4ผลมารอบที่2นะคะ42799ค่ะ รอบที่30นะคะ654นะคะล่า4นะผลมารอบที่3ค่ะ18740ค่ะ รอบที่ 62 นะคะ 639 นะคะ ล่า 4 นะ ผลมารอบที่ 3 นะคะ 45889 ค่ะ รอบที่ 72 61324 นะคะ ล่า 4 อันนี้หลุดไหม อันนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุดนะ โอเคค่ะ วันนี้แอดยกตัวอย่าง แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ มีบางคนทัก LINE แอดมานะคะ ทักมาคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แอดขอบคุณมากนะคะ และแอดก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้กัลยาณมิตรเพิ่มนะคะ เรามาพูดคุยกันได้เนาะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่เอาเทคนิคนี้ไปใช้ เอาทริค เอาสูตรไปใช้แล้วได้ผลนะคะ เอาไปปรับเปลี่ยนให้กับ ตรงตามความชอบของตัวเองนะคะ สไตล์การเล่นของตัวเองนะคะ ยังไงแอดก็ฝาก ช่อง Soda Channel 1 ไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ